ว้าว ว้าว ดูนะคะ ไข่แดงเป็นลาวาเลยค่ะ วันนี้แม่นันจะชวนมาทอดไข่ดาว แบบไม่ต้องใช้น้ำมันเลยสักหยดนะคะ แม่นันจะใช้วิธีทอดไข่ดาวโดยการนึ่งแทนค่ะ เพราะฉะนั้นไข่ดาวที่เราทานในวันนี้ก็จะแบบสุขภาพล้วนๆไม่มีมันติดมาเลยนะคะ เดี๋ยวแม่นันจะทำให้ดู แม่นันกำลัง ต้มน้ำเพื่อเตรียมนึ่งนะคะ แล้วแม่นันจะ ตอกไข่ลงในน้ำ ทั้ง 3 ถ้วย โดยแม่นันจะจับเวลาถ้วยแรกที่ 6 นาที 8 นาที และ 10 นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไข่ดาวที่เรานึ่งโดยใช้เวลาต่างกันเนี่ย ไข่แดงที่ออกมาเนี่ยจะได้ลักษณะไหนคะ เดี๋ยวรอน้ำเดือด ตอนนี้แม่นันมาตอกไข่ลงในน้ำก่อน
Soon I'll be coming home to you.
หมด
Yes, I'll get out tomorrow.
นะคะ
There'll be joy, no sorrow.
เดี๋ยวเรามารอน้ำเดือดแล้วเดี๋ยวแม่นันจะนึ่งและจับเวลาให้ดูกันนะคะ
I'm in love with you.
6 นาทีแล้วนะคะ แม่นันจะนำถ้วยครึ่งหนึ่ง นะคะ ปึ๊บ เท ที่เหลือ แม่นันนึ่งต่อ อีก 2 นาที ฟองแรกที่เรานึ่งไว้ที่ 6 นาทีนะคะ แม่นันเทน้ำออก เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ นี่คือ 6 นาทีค่ะ ค่อยๆแซะนะคะ
Says I'm better, guess my heart heard your letter. Soon I'll be coming home to you. Yes, I'll
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า แต่ละฟองเนี่ยที่ใช้เวลาต่างกันเนี่ย เนื้อไข่แดง เขาจะออกมาเป็นยังไง นะคะ ฟองนี้ที่ 8 นาทีนะคะ มันจะแซะใบนี้ให้ดูนะคะ ฟองนี้ 8 นาที
The wind says, do what you want to do.
ฟองนี้ที่ 10 นาทีนะ
And they'll put me in a coffin, but by noon I'll be golfing. And the sun says, I'm in love with you.
เราได้ไข่
Nurse winks, I'm better, guess my heart heard your letter.
3 ฟองที่เวลาต่างกัน นะคะ ที่ 6 นาท
Soon I'll be coming home to you.
ี 8 นาที และ 10 นาที เดี๋ยวมาดูเนื้อไข่
Yes, I'll get up tomorrow, there'll be joy, no sorrow.
แต่ละ ฟองกันนะคะ ดูฟองที่ 6 นาทีก่อนนะคะว่าไ ข่แดงเขาจะออกมาลักษณะไหน เดี๋ยวแม่นันจะตัดให้ดู
And the sun says, I'm in love. And the nurse winks, I'm better, guess my heart heard your letter.
ว้าว
Soon I'll be coming home to you.
ว้าว ดูนะคะ ไข่แดงเป็นลาวาเลยค่ะ เป็นลาวาเลยค่ะนะคะ นี่ 6 นาทีนะคะ ทีนี้มาดูที่ 8 นาทีนะคะ
I'm in love with you.
อันนี้ที่ 8 นาทีค่ะ เห็นไข่แดงไหมคะ อันนี้ก็จะออก ยางมะตูมเล็กน้อยนะคะ
Well, I thought you forgot me, but my Bible they brought me.
ทีนี้มาดูที่ 10 นาทีกันค่ะ 10 นาทีจะแข็งเลยนะ
The wind says, do what you want to do.
อันนี้ที่ 10 นาที
Well, I was lost till you seeked me. Now I'm found.
เห็นไหมคะ
Will you keep me?
10 นาทีเนื้อไข่แดงก็จะ
I'm in love
สุกเลยนะคะ สำหรับใครที่ชอบทานเนื้อไข่แดงสุกๆ ก็ใช้เวลาที่ 10 นาทีนะคะ
My heart heard your letter.
เป็นไงคะ ทอดไข่ดาวโดยไม่ใช้น้ำมันง่ายไหมคะ ง่ายนิดเดียวเอง 6 นาที
Yes, I'll get out tomorrow.
ไข่แดงจะเป็น ลาวาออกมาเลย
There'll be joy, no sorrow.
8 นาที เห็นไหมคะ ก็จะออกเป็นยางมะตูมเล็กๆ
I'm in love with you.
และ 10 นาที ไข่แดงก็จะสุกเลยนะคะ ลองทำดูนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ
Love you
นะคะ มื้อเช้าของเราก็จะเป็นอะไรที่สุขภาพสุดๆ ลองทำดูนะคะ ถ้าชื่นชอบยังไงก็ติดตามchannel ของแม่นันนะคะ แล้วก็แบ่งปันกันไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
Let's go.